สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในการเลี้ยงนกเขาใหญ่ต่อนกเขาใหญ่ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้มากับเจ้าสองนะครับ นี่นะครับเจ้าสองครับ เป็นนกต่อตัวใหม่นะครับ น่าจะเป็นตัวหลักของผมนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ออกหมาย แถวใกล้ๆบ้านนี่นะครับนี่ครับ หมายโดยรวมครับผม นี่ครับ ว่าจะไปใส่ตรงนู้นนะครับ ข้างโรงเรียนเหมือนเดิมนะครับ มีนกอ่า อยู่หลังคานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ หมายนะครับ ที่ต้นนู้นนะครับ ไปครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็ใส่เจ้าสองเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับใส่ต้นแคนี่นะครับ เรามาลุ้นกันว่าเจ้าสองจะหมานหรือเปล่าครับ ลุ้นกันยาวๆครับผม นี่นะครับ เจ้าสองขันแล้วนะครับ ใส่แป๊บเดียวก็ขันแล้วนะครับสำหรับเจ้าสองครับ เป็นนกที่เล่นง่ายอีก หนึ่งตัวนะครับ เป็นนกต่อตัวหลักของผมนะครับ มาลุ้นกันยาวๆครับ ว่าจะมีนกป่าเข้าร่วมหรือเปล่าครับ นกป่ายังไม่ขันเลยครับ เจ้าสองก็ขันยูนเรื่อยๆนะครับ เจ้าสองก็ ขันยูนเรื่อยๆนะครับผม ยังไม่มีนกป่าเข้ามาสู้นะครับ นกป่ายังเงียบอยู่ครับผม เจ้าสองก็ ขันยูนหานกป่าเรื่อยๆนะครับ ไม่มีนกป่าโต้เลยครับ จะได้ย้ายไปเล่นใกล้ๆบ้านนู้นนะครับ โอเคครับ จะได้ย้ายเจ้าสองไปเล่นแถวใกล้ๆบ้านแล้วนะครับผม นี่นะครับ ย้ายเจ้าสองมาเล่นหน้าบ้านแล้วนะครับ บางมือก็เรียกแล้วนะครับสำหรับเจ้าสองครับ สู้กับสายเหนียวประจำซอยนะครับ เสียงเรียกเจ้าสองแบบดุดันนะครับ เล่นง่ายนะครับสำหรับเจ้าสองนะครับ ขันทั้งวันนะครับสำหรับเจ้าสองนะครับ เจ้าสองเล่นทุกไม้นะครับ เล่นได้ทั้งวันนะครับ นั่นครับนกเอี้ยงมาแล้ว นะครับ เดี๋ยวพาอาจารย์ทุกท่านมาชม วงในเจ้าสองนะครับเนี่ยครับดึงแล้วครับ นกป่าจะอยู่หลังคาฝั่งโน้นนะครับไม่รู้จะข้ามมาหรือเปล่าครับ โอ้ยตีตะไล วนไปวนมาอยู่นะครับนู่นนะครับฝั่งนู้นนะครับ จะด้วมต้นหรือเปล่าครับ นู่นนะครับหลังคานู่นนะ นกป่าเสียงกลางๆนะครับ มาลุ้นกันว่าเจ้าสองจะดึงได้หรือเปล่าครับ เจ้าคำไหลก็ <laughs> เจ้าเอเชียลืมว่าเจ้าคำไหลเลยนะเจ้าคำไหลย้ายค่ายแล้วนะครับ <laughs> เนี่ย เจ้าเอเชียก็ขันนะครับ มาฟัง ฟังคารมเจ้าสองนะครับมีมีขัดอยู่ครับ ครับเจ้าสองก็ขันยูนเรื่อยๆนะครับ ขัน ขันโต้กับนกป่านู่นนะครับอยู่หลังคานะครับ ไม่รู้จะข้ามมาหรือเปล่าครับเพราะว่านกมันคนละถิ่นกันนะครับคนละซอยกันนะครับ นกเขาใหญ่เนี่ยเขาจะ ไม่ข้ามถิ่นกันนะครับ ถ้าตัวที่มันดุจริงๆน่ะมันถึงจะข้ามมาตีครับ โอ้นะครับตีตะไลอีกแล้วครับ โอ้ไม่ข้ามมาครับตีตะไลแล้ววนกลับนู่นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวค่อยมาถ่ายใหม่นะครับผม